A Betta Farm สวัสดีครับ
แกะกล่องปลากัดจากกาญจนบุรี เรามาดูนะครับว่าปลากัดที่ส่งมาปลอดภัยหรือไม่นะครับ จากเมืองกาญจนบุรีครับ
ครับในวันนี้ก็ผมได้รับปลาจากกาญจนบุรีนะครับ ส่งมาทางไปรษณีย์โดยไปรษณีย์ไทยนะครับ การแพ็คกล่องนะครับก็แข็งแรงนะครับ มีตราประกาศด้วยนะครับของไปรษณีย์นะครับกับสสวนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ แกะเลยนะครับ ปลาน่าจะส่งเมื่อวานนะครับ ก็วันนี้ถึงก็ใช้เวลาเดินทาง1วันนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีการแพ็คหีบห่อมาอย่างดีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าปลาปลอดภัยไหมนะครับ ข้างในนะครับเป็นกระดาษนะครับรองมา3ชั้นนะครับ มีปลามา3ตัวนะครับ ในกล่องไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีโฟมห่อกระดาษมานะครับ ห่อกระดาษ2ชั้นนะครับ3ชั้นนะครับ โอเค ตัวเมียนะครับ ปลอดภัยครับ ปลอดภัย ใส่น้ำไว้นะครับ แช่น้ำปรับอุณหภูมิ เดี๋ยวเราดูถุงต่อไปนะครับ ต่อไปเลย1ชั้น ข้างในก็เย็นนะครับ ไม่ร้อนนะครับ มีชั้นที่2นะครับ โอเค เนี่ยได้ตัวแล้วนะครับ ก็ปลอดภัยดีครับ อันนี้ชั้นที่ตัวที่3นะครับ 2 ชั้นแล้วนะครับ 3 ชั้น เป็นตัวเมียนะครับ ปลอดภัยครับ ปลอดภัยทั้ง 3 ตัวนะครับ ก็ถือว่าขนส่งรอบนี้ก็ประสบความสำเร็จนะครับ
การเตรียมน้ำผมใช้น้ำประปานะครับ เปิดใส่ภาชนะทิ้งไว้1คืน
สำหรับการเตรียมน้ำรับปลานะครับที่ ส่งมาทางไปรษณีย์นะครับ ก็จะ ใส่เกลือนะครับ เตรียมไว้นะครับ ผมจะให้อยู่น้ำตื้นๆนะครับ เพราะว่า เขามาไกลเนี่ยมาเหนื่อยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ จะได้ไม่ต้องว่ายขึ้นว่ายลงลึกๆนะครับ ก็ทำให้ปลาไม่ต้องเหนื่อยมากนะครับ นี่คือการเตรียมน้ำนะครับ
การปรับอุณหภูมิเพื่อป้องกันปลาน็อกน้ำ
เมื่อแกะปลาออกนะครับ ผมก็จะนำแช่น้ำไว้นะครับ ในกะละมังที่จะปล่อยเขาลงไปนะครับ เพื่อ ปรับอุณหภูมิน้ำนะครับ ในถุง ที่มากับปลาเนี่ยนะครับ ให้กับเท่ากับอุณหภูมิน้ำในกะละมังนะครับ แล้วถึงจะปล่อย ปลาลงกะละมังนะครับ ก็ ผมจะรออีกประมาณ 15 นาทีนะครับ เพื่อความแน่ใจ ให้น้ำปรับอุณหภูมิ ในถุงกับในกะละมังเท่ากันนะครับ เดี๋ยวรออีก 15 นาทีครับ
15 นาทีผ่านไป
ก็ได้เวลาแล้วนะครับ 15 นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะ ปลานะครับ ออกจากถุง ถุงนี้ ซีลมา2ชั้นนะครับ ปลาข้างในก็แข็งแรงดีนะครับ นี่ชั้นแรกนะครับ ชั้นที่2เดี๋ยวปล่อยปลาเลยนะครับ ปลาแข็งแรงดีครับ โอเค ยินดีต้อนรับ อันนี้ตัวที่2นะครับ เป็นตัวเมียนะครับ เมื่อกี้ตัวผู้ ซีลมา2ชั้นเหมือนกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ A Betta Farm นะครับ ตัวเมีย โอ้โห สมบูรณ์มากครับ สุดยอดเลยนะครับ เนี่ยนะครับ แข็งแรงครับ แข็งแรง นะครับ โอเคเลย ครับตัวที่3นะครับที่เข้ามาสู่ A Betta Farm นะครับ นี่นะครับ อ๋อแข็งแรงครับ สวยมากนะครับเป็นปลาที่แข็งแรงเลยนะครับ ครับนี่ก็เป็นปลาทั้ง3ตัวนะครับที่ ส่งมาทางไปรษณีย์นะครับ ทุกตัวก็แข็งแรงดีนะครับสดใสนะครับ สุดยอดเลยครับ ผมก็จะให้เขาอยู่อย่างนี้ไปจนถึง ตอนเย็นนะครับแล้วค่อย จัดการเรื่องที่อยู่ที่แน่นอนให้อีกทีนะครับตอนนี้ก็ ให้พักผ่อนตามอัธยาศัยไปก่อนนะครับ
โอ้ ปลาปลอดภัยทุกตัวครับ ยินดีต้อนรับสู่ A Betta Farm ทุกตัวเลยนะครับเด็กๆ เป็นเรื่องราวดีๆจาก A Betta Farm ที่นำมาฝากทุกท่าน หากท่านชื่นชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดชมในตอนต่อไป ผมจะนำเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกับทุกท่านในตอนต่อไปครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ